สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้า คุณจะได้วางแผน คุณจะได้นำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของคุณนะคะการพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นการดูตามวันเกิดค่ะ ดูดวงวันเกิดนะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์นะคะ เรามาเช็คกันไปแต่ละวันเลยว่าผู้ที่เกิดในแต่ละวันนั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาววันอังคารนะคะ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ปีนี้ถือเป็นปีที่จะทำให้ชาววันอังคารได้ขยับขยายได้เติบโตมากกว่าเดิมอีกนะคะ เป็นปีที่จะต่อยอดจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ คนวันอังคารนะคะ มีลักษณะที่เป็นคนทะมัดทะแมง ทำอะไรจะไม่ค่อยเอื่อย ไม่ค่อยเฉื่อย ไม่ช้านะคะ ทำอะไรเร็ว เป็นคนฉลาด เป็นคนมีความคิด ไม่ว่าจะเป็นการฉลาดพูด ฉลาดทำ ชาววันอังคารเป็นคนจริงใจค่ะแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะมีคำพูดที่ตรงๆนะจนทำให้ผู้ฟังอาจจะแบบอึ้งๆไปบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงจนคนรอบข้างกลัวล่ะ ประมาณนั้นเลยนะในบางอารมณ์นะคะ ชาววันอังคารเนี่ยจะเป็นคนที่ เอ่อมีความดื้อรั้นใครแนะนำอะไร ถ้าคุณอยากทำคุณก็จะทำ ถ้าคุณไม่ทำคุณก็เมินเฉย แต่คุณไม่ได้ปฏิเสธมาเลยนะว่าไม่ฉันไม่ทำฉันไม่ชอบ จะไม่ใช่ลักษณะนั้น ฟังไหมฟังค่ะ คนวันอังคารฟังค่ะ แต่ทำไม่ทำอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวาย จู้จี้จุกจิกกับชีวิตตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ชอบจัดการด้วยตัวเอง ชอบใช้ความสามารถของตัวเองซะมากกว่านะ นี่คือลักษณะของคนวันอังคารนั่นเองนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นปีที่จะมีชัยชนะเกิดขึ้น นี่สวยงามมากสำหรับคนวันอังคาร เป็นปีที่คุณจะได้ขยับขยาย เป็นปีที่คุณจะเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เจอคู่แท้ ยังไม่เจอรักแท้ ปีนี้แหละจะได้เจอนะคะ สำหรับคนวันอังคารท่านใดที่โสดอยู่นะ จะได้เจอคนที่ถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะเจอกับการเปลี่ยนแปลง คุณจะเจอกับโอกาสที่ดีค่ะ ปีนี้จะชัดเจนมากๆในเรื่องของการงานและความรัก สองเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักๆของคนวันอังคารเลยก็ว่าได้ ใครที่โสดอยู่สมัยได้บอกไปแล้ว มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจ ส่วนใครที่มีคู่ คุณจะได้วางแผนแต่งงาน สร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน คุณจะได้มีโอกาสได้ลงหลักปักฐานด้วยกัน ร่วมหุ้น ร่วมธุรกิจกับคนรักคู่รัก หรือไม่เช่นนั้นมีบุตรมีลูกด้วยกันนะคะ ซื้อบ้านด้วยกัน ซื้อรถด้วยกัน นะหรือวางแผนการมีบุตรวางแผนการมีลูกใครที่มีลูกมาแล้วหนึ่งคนวางแผนการมีลูกคนที่สองต่อนะหรือบางคนไม่ได้วางแผนการมีลูกคนที่สองต่อแต่ว่ามาคุยกันว่าเออตัวเองตกลงแล้วเรามีลูกแค่คนเดียวนะหรืออะไรอย่างเงี้ยต่อไปเราจะเก็บเงินเพื่อซื้อบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีการวางแผนชีวิตกับคนในครอบครัวอย่างชัดเจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะจะไม่ใช่ลักษณะผิวเผินแล้วนะมันจะเป็นการวางแผนที่จริงจังและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อย่างที่สมัยบอกไปว่าจะต่อยอดมาจากปี หกห้า นั่นเองค่ะอีกประการหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ท่านใดนะคะที่อยู่ในวัยที่แบบเป็นแฟนกันมานานและคบหาดูใจกันมานานและ ปีนี้ จะเป็นปีที่ได้ลงเอยนะคะได้แต่งงานได้สร้างครอบครัวปีนี้จะเป็นปีที่ญาติญาติ จะเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์นะคะเข้ามามีบทบาทในรูปแบบใดสมัยเองก็ไม่สามารถจะตอบได้เป็นญาติฝ่ายใดก็ไม่สามารถจะตอบได้นะอาจจะเป็นญาติฝ่ายผู้หญิงที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตคู่ของคุณหรืออาจจะเป็นญาติทางฝ่ายชายที่เข้ามามีอิทธิพลอะไรบางอย่างนะคะในการคบหาดูใจของคุณและคนรักนะเนี่ยมันจะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาไม่ใช่มือที่สามนะคำว่ามือที่สามคือมาทำให้ร้าวฉานมาทำให้เลิกลานะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของบุคคลที่สามเป็นญาติญาติเนี่ยแหละเป็นฝั่งครอบครัวเนี่ยแหละนะคะหรือถ้าไม่ใช่ญาติก็อาจจะเป็นเพื่อนนะถ้าไม่ถ้าไม่ใช่เพื่อนฝ่ายหญิงก็เป็นเพื่อนฝ่ายชายนะคะถ้าไม่ใช่เพื่อนฝ่ายคุณก็เป็นฝ่ายคู่ของคุณประมาณนั้นที่เข้ามามีอิทธิพลบางอย่างมาแสดงความคิดความเห็นหรือว่ามา มาชักชวนหรือจะเป็นทิศทางของการเอ่อให้ให้ตัวเลือกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเราต้องรอดูว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะเกิดเรื่องราวใดกับคนมีคู่ชาววันอังคารนะคะและอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่สมัยได้บอกไปว่าจะมีความชัดเจนนั่นก็คือเรื่องของการงาน งานงานของชาววันอังคารจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสทางการงานดีมากๆเลยมีคนชี้แนะนำแนวทางมีคนอุปถัมภ์มีคนให้ความเมตตาเอ็นดูค่ะจะเป็นปีที่ชาววันอังคารได้องค์ความรู้ใหม่ๆได้เพิ่มทักษะได้เพิ่ม skill และทักษะที่คุณมีบางอย่างสามารถที่จะมาต่อยอดทำเงินทำทองให้คุณได้เพิ่มขึ้นอีกนะคะส่งผลทำให้คนวันอังคารมีทั้งความสำเร็จมีทั้งชื่อเสียงในด้านการงานมากยิ่งขึ้นคุณทำงานอยู่ในสายงานใดสายงานนั้น เขาต้องนึกถึงคุณน่ะนะสมมุติว่าคุณอยู่สายการตลาดบริษัทของคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับการตลาดเขาต้องนึกถึงคุณเขาต้องเรียกคุณมาอยู่ในทีมในโปรเจกต์ใหม่ที่เขากำลังจะเริ่มแล้วอะนะประมาณนี้คือคุณจะมีความโดดเด่นในสายงานนั้นมากๆแล้วก็จะเป็นเกณฑ์ที่ได้เจอมิตรแท้มิตรดีด้วยนะคะคำว่ามิตรแท้มิตรดีเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะที่เขาคอย support ให้ความจริงใจต่อคุณการได้เจอมิตรที่ดีเนี่ยเจอเพียงหนึ่งคนก็ถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตแล้วนะคุณทำอะไรผิดคุณทำอะไรไม่ถูกไม่ควรคนคนนี้เขาเตือนคุณได้เขาห้ามปรามคุณได้ หรือคุณทำอะไรดีเขาคอยชื่นชมเขาคอยสนับสนุนเป็น backup ได้เนี่ยคุณจะเจอลักษณะนี้ซึ่งคำว่ามิตรแท้มิตรดีไม่ได้อยู่ในรูปแบบของเพื่อนเพียงอย่างเดียวอยู่ในรูปแบบของญาติพี่น้องหรือคนรักที่จริงใจกับคุณมากๆพร้อมที่จะก้าวเดินไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณเลยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสมัยถึงบอกว่าปีนี้โอ้โหสวยงามจริงๆสำหรับคนวันอังคารนะคะในเรื่องของโชคลาภบุตรบริวารก็ดีเช่นเดียวกันค่ะใครที่มีบุตรมีลูกจะนำความสุขความสำเร็จมาสู่ครอบครัวจะเป็นตัวแทนในการรวมญาตินะคะจะทำให้คนที่ไม่ได้เจอกันอย่างเช่นนะอย่างเช่นนะยกตัวอย่างให้ให้เห็นภาพกันง่ายๆเลยนะสมมติว่าสมัยแต่งงานกันกับแฟนเนี้ยแล้วสมัยมีลูกแล้วปกติแล้วเราไม่ถูกกันกับพ่อแม่แฟนพอเรามีลูกขึ้นมาปุ๊บโอเคได้ไปเจอพ่อแม่แฟนบ่อยขึ้นท่านอาจจะมาเยี่ยมเราบ้างหรือเราพาหลานไปเยี่ยมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นแบบ คือลูกอะหรือบุตรหรือว่าเอ่อคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ดีมากๆเลยทีเดียวและปีนี้นะคะ ใครที่มีบุตรมีลูกนะสำหรับคนวันอังคารบุตรของลูกเอ่อบุตรของคุณนะคะขออภัยบุตรของคุณจะนำความภาคภูมิใจบางอย่างจะนำความสัมพันธ์ดีๆบางอย่างมาสู่ตัวคุณและครอบครัวถือว่าดีมากๆเลยนะคุณมีเกณฑ์ได้โชคจากบุตรบริวารคุณมีเกณฑ์ได้โชคจากคนอายุน้อยกว่าตัวเลขที่เกี่ยวกับบุตรบริวารสามารถที่จะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะในช่วงต้นต้นปีนะนับตั้งแต่กุมภามีนาเลยนะในช่วงนี้จะมีโอกาสได้เฉลิมฉลองอะไรบางอย่างสำหรับชาววันอังคารอาจจะเป็นงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรวมญาติเจอเพื่อนเก่านะคะกินดื่มเที่ยวแบบนี้ก็ได้หรือมีเกณฑ์ไปต่างจังหวัดร่วมกันกับกลุ่มแก๊งเพื่อนหรือมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลทางต่างประเทศหรือมีกิจกรรมที่คุณได้ไปทำแล้วคุณมีความสุขอะค่ะที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการงานเลยมันเกี่ยวกับเรื่องของการเฉลิมฉลองได้ทานอาหารอร่อยได้ไปอยู่ในวิวในบรรยากาศที่ดีแบบนี้ก็ได้นะคะส่วนในช่วงกลางๆปีนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะเป็นปีที่คุณจริงจังจะเป็นปีที่คุณโฟกัสกับสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นเป็นปีที่เอ่อจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเอ่อทุ่มเทตัวเองมากๆในเรื่องของการงานนะกลางปีนะคะนับตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปยาวไปจนถึงตุลาเลยอะจะเป็นช่วงที่คุณทุ่มเทในเรื่องของการงานแล้วการทุ่มเทของคุณน่ะมันจะทำให้คุณได้ได้เห็นว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงชัดเจนในปีนี้เลยคือไม่ต้องรอนานข้ามปีเลยนะสำหรับคนวันอังคารทำแบบไหนได้แบบนั้นลุยแบบไหนได้แบบนั้นเต็มที่ร้อยคุณก็ได้ผลลัพธ์มาร้อยอะประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นทำไมถึงบอกว่าปีนี้เป็นปีแห่งชัยชนะชัยชนะในเรื่องของการงานจะโดดเด่นมากนะคะใครที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการเนี่ยปีนี้ใครแข่งขันกับคุณ คือ คือคุณไม่ไม่กังวลอะไม่วอรี่อีกแล้วอะใครจะเข้ามาหาคุณในรูปแบบไหนเขาจะเข้ามาในลักษณะศัตรูเขาจะมาเพ่งเล็งจับผิดเขาจะมาคอยขัดขวางคือคุณจะไม่กลัวมีความแกร่งอยู่ในจิตใจอย่างมากเลยทีเดียวคุณเคารพตัวเองคุณให้ความมั่นใจกับตัวเองคุณรักตัวเองมากขึ้นคุณรู้วิธีที่จะทำให้ตัวเองผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อะค่ะคือเป็นปีที่คุณจะเฉิดฉายและเจิดจรัสมากๆในเรื่องของการงานนะคะส่วนท้ายๆปีนะนับตั้งแต่ช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาต้องระมัดระวังสุขภาพนะคะสำหรับคนวันอังคารไม่ว่าคุณจะเป็น ผู้ที่อยู่ในวัยกลางคนวัยเรียนวัยศึกษาหรือว่าอยู่ในวัยชราก็ตามแต่นะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเข้ามาเจ็บไข้ไม่สบายปวดตามข้อกระดูกระบบเลือดความดันนะคะรวมถึงท่านใดที่สูงวัยหน่อยต้องระมัดระวังเรื่องเบาหวานเรื่องความดันแบบเนี้ยนะคะพยายามเลือกทานอาหารหน่อยนะในปีนี้นะคะเป้าหมายในเรื่องของการดูแลตัวเองควรที่จะต้องมีอยู่สำหรับคนวันอังคารนะคะเพราะว่าในช่วงปลายปลายปีเนี่ยมีเกณฑ์เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยเข้าออกร้านขายยาบ่อยเข้าออกคลินิกบ่อยนะคะก็ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพด้วยวางแผนการกินวางแผนการออกกำลังกายให้ดีก็จะดีที่สุดค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะได้อธิบายไปแล้วสำหรับคนวันอังคารสุดท้ายแล้วสมัยอยากจะเสริมในเรื่องของการเงินนะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเงินเลยเพราะว่าความรักและก็การงานมันโดดเด่นมากๆการเงินของคนวันอังคารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คุณจะได้เงินจากการกระทำของตัวเองนั่นคือได้เงินจากความรู้ความสามารถนะคะได้เงินจาก จากผลงานของตัวเองเลยอ่ะคือจงภูมิใจในตัวเองเลยนะคนวันอังคารนะเรื่องการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมีเข้ามาไหมมีค่ะโชคลาภยังมีอยู่แต่หลักๆเลยนะหลักใหญ่ใจความของการได้เงินเนี่ยได้มาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเองทั้งนั้นเพราะฉะนั้นปีนี้เริ่มตั้งแต่ต้นปีพยายามเพิ่มทักษะเพิ่มไอเดียเพิ่มความรู้เพิ่มสิ่งแปลกใหม่ให้กับตัวเองนะคะมันจะสามารถเปลี่ยนไปเป็นเงินเป็นทองให้คุณได้อย่างแน่นอนค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับคนวันอังคารนะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาววันอังคารทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ